และ ผมถอยไม้ม็อบตัวใหม่ล่าสุดครับเพื่อนๆเคยเห็นทุกวันนี้ไหมครับไม้ม็อบมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วนะครับก็ผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าการไม่เป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยมันดีกว่าเมื่อก่อนที่เป็นขนขนขุยขุยอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ผมดูคร่าวๆแล้วแหละบอกเลยครับว่าฟังก์ชันนั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับคนคิดคิดได้ยังไงเนี่ยเรามาแกะกล่องแล้วทดลองใช้ดูกันดีกว่าครับ
555INFINITY
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับนี่คือหนึ่งของที่ทุกบ้านต้องมีครับสมัยนี้ต้องมีแล้วนะครับจะไม่ใช้ผ้านั่งถูกับพื้นแบบสมัยก่อนบางทีมันก็ปวดหลังมากเกินไปครับทุกวันนี้ไม้ถูพื้นก็ไม่ได้แพงด้วยมีตั้งแต่แบบหลักร้อยต้นๆยันเป็นหลักพันเลยก็มีนะครับแล้วแต่ฟังก์ชันการใช้งานแล้วแต่ร้านที่ขายนะครับทุกวันนี้เชื่อผมนะครับซื้อเถอะอย่าไปนั่งถูบ้านแบบเมื่อก่อนเลยปวดหลังตายเลยนะครับตัวนี้ผมเห็นคนใช้เยอะมากผมเห็นโฆษณาเยอะมากที่มันเป็นไม้ม็อบแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันจัตุรัสเลยนะแบบเขาก็โปรโมทว่าแบบมันเข้ามุมได้ดีมันเล็กกระทัดรัดมันสะอาดอะไรยังไงไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เลยนะครับแต่วันนี้จะมาทดลองใช้ครับวันนี้ผมจัดมา1ตัวนะครับถ้ามันใช้ดีก็ดีไปครับถ้าไม่ดีก็ bye bye เลยนะ <laughs> อ่ะมาเรามาแกะกล่องดูกันก่อนดีกว่าครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนั่นต้องต่อประกอบอยู่แหละเพราะว่ามันมากล่องอย่างนี้แน่นอนครับหน้าต้องต่อประกอบยืดยาวเลยเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยนะครับมาดูกัน สัมผัสแรกครับไม้ม็อบสี่เหลี่ยมขั้นเทพมา จริงนะครับบอกแล้วครับมันต้องมาประกอบเองอยู่แล้วครับโอ้มีผ้าสำรองมาให้นี่ครับที่ผมบอกเป็นไม้ม็อบสี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ ต้องดูนะครับมันอาจจะมีอะไรนะครับมองนี้ยังไม่มีอะไรครับที่ตัวนี้ที่ผมเห็นในโฆษณาคือที่ตรงตัวนี้เลย นี่ครับที่ตัวเหมือนถังเก็บน้ำถังปั่นเห็นไหมครับมันจะมีช่องแบบคืออะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเฮ้ยขนาดไม่หนักด้วยนะครับขนาดพอดีเลยนะครับเฮ้ย ดูใช้ได้นะดูดีนะมีอะไรนี่เป็นยกได้ด้วยเจ๋ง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 แล้วก็มีคู่มือด้วยเอ้ยกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมีคู่มือด้วยโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่ามันมีความพิเศษอะไรบ้างตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นพวกชุดไม้นะครับมันแยกเป็น3ท่อนมาเราต้องต่อประกอบให้เรียบร้อยอันนี้ผ้าสำรอง1ชุดนะครับนู่นคู่มือนะนี่ดีกว่าครับที่ตัวถังปั่นตรงนี้มันมีความพิเศษอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่มันจะเป็นถังสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับถังเนี้ยมันเป็นถังที่สามารถแยกน้ำดีกับน้ำที่สกปรกได้นะครับงงไหมนี่ครับตรงนี้มันเปิดฝานี่มาได้นะครับนี่ แล้วเปิดฝาตรงนี้มาครับด้านในตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ใส่น้ำสะอาดครับคือน้ำสะอาดจะอยู่แค่ในบริเวณนี้นะครับเมื่อตอนแรกที่เราใช้อะไรคือเขาว่ามันมีช่องให้เติมตรงนี้นะเราเติมน้ำสะอาดตรงนี้ลงไปนะครับมันจะไปอยู่ในนี้จะใส่น้ำยาถูพื้นอะไรก็ว่าไปนะครับเมื่อเวลาเราใช้ครับเราตัวนี้มากดใช่ไหมครับสิ่งสกปรกมันจะออกข้างครับ พวกน้ำที่สกปรกอะไรออกข้างครับแล้วน้ำที่ข้างล่างที่เราใส่เป็นน้ำสะอาดอ่ะมันจะขึ้นมาโดนไม้ม็อบเราแทนเหมือนชุบน้ำใหม่แล้วก็ไปเช็ดต่อได้ครับนั่นแปลว่าถังเนี่ยมันเป็นถังที่แยกน้ำสะอาดและน้ำสกปรกในตัวครับ เฮ้ยจริงไหมเนี่ยโอ้ เฮ้ย perfect นะมันแยกได้ในตัวครับแบบเอ้ยเป็นไปได้ยังไงครับอันนี้คือนวัตกรรมที่ผมดูมานะครับต้องลองใช้ดูจริงว่ามันเป็นยังไงนี่ผมยังไม่เข้าใจการทำงานของมันเหมือนกันต้องลองดูนะครับแล้วก็ นี่ไม่ต้องยกเทให้หนักครับมันผู้หญิงหลายคนชอบแบบว่าไม่มีแรงนะครับคือแรงไม่พอที่จะยกนะครับเหมือนคนตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็สามารถเปิดน้ำทิ้งตรงนี้ได้เลยนะครับนี่มันจะเป็นฝาเกลียวๆหมุนแบบนี้ครับเราหมุนเปิดทิ้งน้ำได้เลยไม่ต้องยกให้หนักอยู่นะครับนี่นะครับอ๋อหมุนไม่ได้เยอะหรอกครับมันเป็นยางพอหมุนสักนิดนึงแล้วเราก็ต้องดึงออกเนี่ย <laughs> ผมก็หมุนอยู่นั่นแหละเนาะอ่ะนี่นะครับแล้วอย่างที่บอกไปนี่ครับมันจะมีตรงนี้เราสามารถยกไปถูบ้านได้ทุกที่ครับสะดวกสบายสุดๆเลยเยี่ยมอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเรามาต่อประกอบตัวไม้นี้กันก่อนแล้วกันนะครับมันแยกมาเป็น3ท่อนเพราะว่ามันก็ต้องยาวพอสมควรนะแล้วไม้เป็นไม้ที่แบบหมุนด้วยโดยเฉพาะอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันก่อนแล้วกันนะครับ การประกอบนั้นก็ไม่ยากครับด้านบนนี้หัวปิดแน่นอนครับนี่หัวปิดอันนี้ก็ท่อนกลางครับเชื่อมต่อเข้าไปแค่นี้เลยนะครับตัวนี้ก็แน่นอนท่อนล่างนะครับตัวนี้ก็ต่อกับตัวไม้ม็อบเราแค่นี้เอง นี่ครับปิดหมุนเลยตรงนี้ก็สามารถปลดล็อกได้มันจะขึ้นลงได้เวลาเรากดลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้หมุนเข้ากับไม้ม็อบเรานี่แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับเสร็จจบเลยเวลาใช้งานนี่ก็ปลดล็อกมันจะได้หมุนลงได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดแค่นี้เองโอ้ง่ายๆครับอ่ะมาลองใช้ดูกันนะครับสมมุติว่าเราไปถูบ้านมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับปุ๊บอ่ะเราก็มาเสียบลงไปอย่างนี้จากนั้นก็ปลดล็อกนี้ครับแล้วเราก็ดึงขึ้นดึงลงได้เลยนี่มันก็จะหมุนเห็นไหมมันจะมีตัวแปรงนี่ครับทำความสะอาดที่ตัวไม้ม็อบของเราครับมันจะมี2จุดเลยเห็นไหมครับมีแปรงตรงนี้กับแปรงตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปปุ๊บอันนี้มันอยู่ข้างล่างเราจะมองไม่เห็นจะเห็นตัวนี้ทำความสะอาดด้านข้างนี่นะครับนั่นแปลว่าทุกครั้งที่เราเอาตรงนี้มาเสียบนะครับไม้ม็อบเราจะเหมือนแบบก็ทำความสะอาดไปด้วยในตัวมันจะดูใหม่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับเห็นไหม นี่ ดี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 ครับ นี่ยกขึ้นมานะครับตรงนี้ก็หมุนได้ก็ค่อนข้างอิสระนะครับปุ๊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 บนี่เห็นไหมจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเกือบจะ360นะมันแบบไม่ถึงกับหมุนวนได้อย่างนี้อันนี้หมุนได้อย่างนี้แล้วก็ไปแนวนี้หมุนได้อย่างนี้นะครับจากนั้นตรงนี้ก็ต้องขึ้น แล้วก็เดี๋ยวสองข้างอย่างนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะก็อันนี้ไม่รู้ครับเราต้องลองใช้ดูจะได้รู้กันว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะ อันดับแรกครับเราต้องเติมน้ำเข้าไปในช่องน้ำดีตรงนี้นะครับจะใส่ตรงนี้หรือว่าเราจะเปิดขึ้นมานะครับใส่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับถ้าเกิดอยู่ในห้องน้ำอะไรอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ได้นะครับตรงนี้มีบางคนงงว่าแบบเฮ้ยเราใส่น้ำดีตรงนี้แล้วเวลาที่เราปั๊มเนี่ยน้ำดีมันจะขึ้นมาโดนผ้าได้อย่างไรนะครับเมื่อกี้ผมลืมให้ดูไปนี่เราเปิดมาตรงนี้ครับนี่นะครับในช่องตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าปั๊มครับการที่เรากดหมุนแต่ละครั้งนี่เห็นรูนี้ไหมครับรูสีดำๆแท่นที่มันขึ้นมาเนี่ยครับน้ำดีมันจะเข้าทางด้านล่างแล้วขึ้นมาตรงนี้ครับมาโดนกับผ้าเรานะครับหรือพูดง่ายๆก็คือมันเจาะมาที่รูนี้นั่นเองนี่พอเราใส่เสร็จนี่ครับไอ้รูตรงนี้ที่เวลาเราหมุนทำความสะอาดครับน้ำดีจะขึ้นมาตรงนี้ทำความสะอาดด้วยพร้อมกับชุบน้ำใหม่ให้ด้วยนะครับลองดูนะครับนี่ครับแล้วก็เทน้ำใส่ช่องนี้ไปถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้องน้ำนะครับจะใช้เป็นฝักบัวจะใช้เป็นไม่ใช่ฝักบัวไอ้สายยางหรือว่าจะเปิดจากก๊อกอะไรก็ได้นะครับเติมเข้าช่องนี้ไปให้มันแบบก็ไม่ต้องเต็มก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะปั๊มขึ้นมาอยู่แล้วสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็จะใส่น้ำยาอะไรก็ว่าไปแต่อันนี้ผมทำในห้องสตูผมนะครับทำให้เพื่อนๆเห็นนะครับห้องน้ำผมมืดนะครับมันจะมองไม่ค่อยสะอาดไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับนี่ตรงนี้ประมาณนี้จะเลือกข้างนอกอะไรช่างมันไปนะครับ ตรงนี้ผมทำให้ดูก่อนนะครับแต่ตรงนี้เลยผ้าแห้งๆเลยนี่นะครับลองดูนะครับเมื่อปั๊มไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูนะครับจากผ้าแห้งนะครับ นี่นะผมปั๊มให้ดูนะครับ เห็นแล้วนะ เนี่ยผ้าเปียกแล้วดูดิ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมเป็นเหมือนรอยอย่างนี้แล้วก็แบบเนี่ยเปียกผ้าเปียกแล้ว คือมันก็แบบปั๊มน้ำขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้เลยอ่ะนี่อย่างเฟี้ยวครับเราก็จะใช้อะไรนะน้ำยาถูพื้นหรืออะไรก็ว่าไปครับแล้วแต่ได้เลยครับนี่กดง่ายๆอย่างนี้ เดี๋ยวลองถูจริงดูเลยแล้วกันนะครับปุ๊บ อันนี้ผมชุบน้ำเรียบร้อยปุ๊บมานี่ครับเราก็ถูกับพื้นเลยนี่อันนี้ยกได้ด้วยเห็นไหมสะดวกสบายจากตรงนี้ ลองใช้จริงดูกันนะครับในการถูเห็นไหม ดูดิเอ้ยแล้วมันแบบหัวมันหมุนได้อ่ะ <laughs> นะอู้ แล้วมันเป็นความหมาดที่กำลังพอดีด้วยนะครับแบบว่าเราไม่ต้องเอามือไปบิดหรือว่าแบบบางทีมันก็แห้งไปบางทีก็หมาดไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นความหมาดที่กำลังพอดีนะครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋งทีนี้มาดูตรงเข้ามุมไอ้พวกถูพวกนั้นปกติทุกอันไหนก็ถูได้ครับมาดูเวลาเข้ามุมดีกว่านะครับเอามุมนี้เลยครับสมมุติว่าเราถูมาเจอมุมปุ๊บไปออกข้างไป ง่ายเลยด้วยความเป็นสี่เหลี่ยมนะครับนี่เข้ามุม เห็นไหม สะอาดเอี่ยมเลยครับในมุมตรงนี้เห็นไหมครับถ้าเป็นปกติที่มันเป็นแบบคุยๆอ่ะบางทีมันก็จะ เหลือใช่ไหมครับอันนี้ด้วยความเป็นสี่เหลี่ยมครับปึ๊บเข้ามุมนี้เลยเห็นไหมสะอาดเอี่ยมอ่องหมดจดเลยครับเฮ้ยก็เป็นข้อดีไปอีกแบบนะครับเน้นแบบคนที่บ้านแบบตรงๆมุมขอบๆอย่างนี้เยอะๆหน่อยนะครับถ้าบ้านคนซิกเซ็กเยอะบางทีอาจจะลำบากบางทีตรงนี้เข้าไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยเหมือนอย่างตัวมุมมันนะปกติบางทีเข้าไม่ถึงใช่ไหมครับหรือนี่ไม่ถึงแต่นี่เราก็หันมุมเข้าไปได้เลยปึ๊บเข้าไปอย่างนี้เลยเห็นนะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอถูไปให้ทั่วๆห้องก่อนนะครับให้ผ้ามันสกปรกที่สุดเลยเดี๋ยวเราจะได้มาลองใช้ดูกันนะครับว่าออกมาเป็นยังไง อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันทั่วห้องแล้วมาเรามาดูกันครับว่าถ้าเกิดใช้ที่ไอ้นี่ครับนี่ เมื่อถูห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรามาลองดูกันครับว่าเวลาใช้ตัวนี้มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เห็นอยู่เลยนะครับว่ามัน เห็นไหมครับน้ำมันก็ออกไปเลยเอ้ยผมมองเห็นอยู่ เดี๋ยวลองดูนะครับกึบ นี่ เพื่อนๆมามองดูบริเวณน้ำรอบๆก็ได้นะครับนี่ครับจะมองเห็นได้ว่าตรงแปลงนี้ก็คือมันถูกับผ้าของเราแล้วนะครับแล้วก็รอบๆนี้ ผมไม่แน่ใจมันจะมองเห็นความสกปรกของน้ำไหม นะครับ คือถึงสกปรกมันออกไปนะครับแล้วมันไม่ปนกับน้ำดีน้ำดีของเราก็ยังจะสะอาดเหมือนเดิมอ่ะพูดง่ายๆนะครับมันดีตรงนี้นั่นแหละครับเดี๋ยวเราดูที่ตัวม็อบของเรานะครับสะอาดขนาดไหน เฮ้ยได้อยู่ ผ้าเป็นวงกลมเลยครับเฮ้ยถือว่าทำความสะอาดได้ดีอยู่นะครับผ้าไม่ดำเลยครับทั้งที่พื้นห้องก็สกปรกน่าดูนะครับเอ้ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ที่ใช้คู่กับน้ำยาถูพื้นไว้นี้แจ่มแมวแววเลยนะครับ สมคำล่ำลือจริงๆครับจากที่เคยเห็นเขารีวิวเขาทดลองใช้โฆษณามาเยอะแยะมากมายครับได้มาลองเห็นด้วยตัวเองก็รู้สึกว่ามิน่าแหละครับทำไมเขาถึงโฆษณากันจังฮิตกันจังขายดีกันจังครับมันเฟี้ยวขนาดนี้นี่เองครับต้องบอกเลยว่าถูกใจพ่อบ้านใจกล้าอย่างผมมากๆเลยนะครับมันจะช่วยประหยัดเวลาในการทำงานบ้านผมได้อย่างดีขึ้นเยอะเลยนะครับที่สำคัญคือมือเราไม่ต้องไปจับมันด้วยไงไม่ต้องไปจับอะไรเลยนะครับเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาใส่นี่แล้วก็กดเอาได้เลยเปิดตรงนี้นิดนึง แล้วก็กดเอาได้เลยนี่นะครับเห็นไหมโอ้ดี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 นะครับประหยัดแรงได้เยอะเลยนะครับปึ๊บ เจ้า เฮ้ย คนคิดนี่สุดยอดมากนะครับคิดได้ยังไงครับนวัตกรรมแบบ แยกน้ำดีกับน้ำเสียครับแล้วก็แบบปั๊มน้ำดีขึ้นมาคือแบบก็ทำอยู่ตรงนี้ตรงเดียวครับแต่ผ้าที่สะอาดเลยอ่ะโอ้โห รับรองครับถูกใจทั้งพ่อบ้านแม่บ้านทุกคนอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครเป็นพ่อบ้านใจกล้าก็ได้เอาไปใช้ได้สบายมือหน่อยครับถ้าใครเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยก็น่าจะรู้อยู่ไม่ค่อยอยากจะจับสิ่งสกปรกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับก็ใช้เจ้านี่เลยครับเราไม่ต้องไปยุ่งกับน้ำสกปรกเลยน้ำสกปรกจะออกข้างไปนะครับน้ำดีจะขึ้นมาแล้วเวลาใช้เสร็จทั้งหมดก็ค่อยเทหรือเปิดนี่ทิ้งแล้วก็ล้างทีเดียวได้เลยครับสุดยอดมากๆครับเป็นนวัตกรรมใหม่แห่งม็อบถูพื้นนะครับสุดยอดอย่างนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเจ้าตัวนี้นะครับผมหาลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับทั้ง Shopee TikTok และ Lazada เลยนะครับสนใจก็จัดกันไปได้นะครับผมเชื่อเหลือเกินว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายมันไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะหลายคนอาจจะบอกว่าแม่ก็ซื้อไม้ม็อบธรรมดาก็พอฉีดน้ำเหยียบๆเอาก็ได้ก็แล้วแต่การใช้งานครับถ้าสะดวกจะใช้ตรงนี้ลองดูครับจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับและครับคือของเจ๋งๆที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับรักเลยตัวนี้ถูกใจพ่อบ้านใจกล้าของผมมากเลยครับ <laughs> อ่ะงั้นเกิดเพื่อนไม่อยากจะพลาดของใหม่จากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับถ้ามีของใหม่ผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนดูเป็นคนแรกในโลกอย่างแน่นอนครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ แล้วก็ต้องไปทำงานบ้านต่อนะครับได้เวลาต้องไปถูทางบ้านเลยอันนี้แค่ห้องเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่เป็นไรมีตรงนี้ละสบายลุย